ความไม่แน่นอนคือสัจธรรม มาก้าวข้ามความกลัว กับบทความจากพระไพศาลวิสาโล ความราบรื่นลงตัว เพรียบพร้อม สมบูรณ์ และคาดการได้ เป็นยอดปรารถนาของผู้คน เพราะทำให้เกิดความรู้สึกว่า ชีวิตนั้นมั่นคงและปลอดภัย ตอกย้ำความมั่นใจของการอยู่ในโลกนี้ ปราศจากซึ่งภาวะดังกล่าวเสียแล้ว โลกก็จะกลับกลายเป็นสิ่งไม่น่าปลอดภัย ไม่น่าไว้วางใจ และชีวิตก็แทบจะกลายเป็นนรกไป ทันทีในความรู้สึกของผู้คนส่วนใหญ่ อันที่จริงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เพียงแค่ต้องเจอกับความไม่แน่นอนข้างหน้า ว่าทุกอย่างจะราบรื่นลงตัว หรือไร้ปัญหา ความกลัวก็ครอบงำจิตใจทันที อาจถึงกับทำให้กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ปัญหา อุปสรรค ความพร่องข้องขัด หาได้เลวร้ายอย่างที่เรากลัวไม่ แท้จริงมันมีคุณประโยชน์นานับประการ นอกจากให้บทเรียนอันทรงคุณค่าแก่เราแล้ว มันยังฝึกใจให้เราอดทน เข้มแข็ง ตื่นตัว ไม่ประมาท หรือชะล่าใจ ความไม่แน่นอนที่ปรากฏ จนทำให้รู้สึก เคว้งคว้าง ไม่มั่นคงไร้หลักยึด ยังช่วยกระเทาะเปลือกแห่งอัตตา อันหนาทึบ ให้แตกออก ทำให้เราอ่อนน้อมต่อโลก ไม่คิดจะควบคุมโลกด้วยอหังการอีกต่อไป ขณะเดียวกัน ก็ทำลายกรงขังแห่งอวิชชา ทำให้เห็นโลกและชีวิตตามความเป็นจริง คลายความยึดติดถือมั่น ช่วยให้เราเป็นอิสระมากขึ้น อยู่กับความพร่องข้องขัดได้อย่างไร้ทุกข์ ใช่หรือไม่ว่าการบรรลุธรรมของพระอริยเจ้า เกิดขึ้นได้ก็เพราะเห็นสัจธรรมดังกล่าว อย่างแจ่มแจ้งว่า ไม่มีอะไรที่ยึดถือได้ หรือน่ายึดถือเลย เมื่อปล่อยวางอย่างสิ้นเชิง จิตจึงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อได้เผชิญกับปัญหา อุปสรรค ความพร่องขัดข้องตลอดจนทุกอย่างที่หวาดกลัว ในที่สุดก็จะพบว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าอะไรทั้งหมด ก็คือความกลัวนั่นเอง ความกลัวทำให้สิ่งเหล่านั้นดูเลวร้ายกว่าความเป็นจริง ทำให้มันกลายเป็นผีที่คอยหลอกหลอนเราจนนอนฝันร้าย เราไม่สามารถเห็นความจริงข้อนี้ได้ จนกว่าจะประสบพบเห็นด้วยตนเองว่า สิ่งที่เราหวาดกลัวนั้น หาได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดไม่ ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เราทุกข์มากเท่ากับความกลัวว่าจะล้มเหลว รวมทั้งความรู้สึกลบทนไม่ได้ อยากผลักไสความล้มเหลวต่างหาก เช่นเดียวกับความเจ็บป่วยและความตาย มันไม่สามารถทำร้ายจิตใจเราได้ จนกว่าเราจะรู้สึกกลัว หรือต่อต้านผลักไสมัน กล่าวอย่างถึงที่สุดแล้ว ปัญหาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความพร่องข้องขัด ไม่ราบรื่นหรือยากลำบาก ไม่ว่าภายนอกหรือภายใน แต่อยู่ที่ความกลัวหรือรู้สึกลบต่อภาวะเหล่านี้ต่างหาก เมื่อใคร่ครวญต่อไป ก็จะพบว่า ความกลัวนั้นสัมพันธ์กับความอยาก หรือความปรารถนา ยิ่งอยากให้ชีวิตมีความมั่นคงราบรื่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความกลัวว่า ชีวิตจะไม่มั่นคงราบรื่นมากเท่านั้น และหากพบว่า ชีวิตไม่มั่นคงราบรื่น ใจก็จะต่อต้านผลักไส ไม่ยอมรับ ซึ่งก็ยิ่งทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น ด้วยเหตุนี้ รากเหง้าของความทุกข์ของคนเรา จึงไม่ได้อยู่ที่ความผันผวน ปรวนแปรของชีวิตและโลก แต่อยู่ที่ใจ เราเองที่มีความยึดมั่นในชีวิตและโลกมีความมั่นคงปลอดภัย ตราบใดที่ยังมีความยึดมั่นดังกล่าวอย่างหนาแน่น เราจะไม่มีความสุข หรือเป็นอิสระจากความกลัวเลย เพราะไม่ว่าจะพยายามเพียงใดก็ตาม เราก็ไม่อาจหนีความพร่องข้องขัด และความไม่แน่นอนได้ เพราะนั่นคือธรรมดา โลกนี้คือความจริงที่เราต้องรู้จักและยอมรับ พูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า ความกลัวเป็นสิ่งเลวร้ายไปเสียหมด อันที่จริงมันมีประโยชน์ไม่น้อย ความกลัวทำให้เราเห็นถึงความไม่มั่นคงในจิตใจ เห็นถึงความอ่อนแอภายใน รวมทั้งตระหนักถึงความยึดติดถือมั่น ความปรารถนา และความหลง อันเป็นรากเหง้าของความกลัว การเห็นความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ จะช่วยให้เรารู้จักตนเองในมิติที่ลึกขึ้น ความกลัวสามารถเผยสัจธรรมของใจ ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน อันได้แก่ ความไม่เที่ยง ความบีบคั้น และความไม่ใช่ตัวตน ดังนั้น เราจึงไม่ควรปฏิเสธความกลัว หรือมองเห็นเป็นศัตรู แต่ควรพร้อมต้อนรับความกลัว แทนที่จะมองว่าเป็นศัตรูอันเลวร้าย ควรมองว่าเป็นครูที่สามารถสอนธรรมให้แก่เรา และช่วยให้เรารู้จักตนเองอย่างแท้จริง กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราควรเห็นความกลัวตามที่เป็นจริง เห็นทั้งโทษและคุณของมัน รวมทั้งสามารถยกจิตเป็นอิสระจากมันได้ ตราบใดที่เราหลงตามมัน มันก็ก่อโทษแก่เรา แต่ถ้าต้านมันหรือกดข่มมัน มันก็สามารถก่อกวนรังควานเราได้อีก การรู้เท่าทันมันด้วยสติ ตลอดจนเห็นคุณและโทษของมัน หรือธรรมชาติของมัน ตามจริงด้วยปัญญา จะช่วยให้เราพ้นจากอำนาจของมันอย่างแท้จริง พิชิตความกลัวด้วยความลับเก้าข้อ ในชีวิตนี้แต่ละคนคงมีเรื่องให้ต้องกลัวมากมายนับไม่ถ้วน เรามักกลัวสิ่งที่ยังไม่แน่นอน คาดการไม่ได้ และอยู่เหนือนอกความควบคุม จนบางครั้งเจ้าความกลัวนี่เอง ที่มาจำกัดเส้นทางเดินในชีวิตของเรา ไม่ให้ไปไกลจนถึงฝัน คงจะดีไม่น้อย หากเราพิชิตความกลัวของตัวเองได้ หากอยากเอาชนะความกลัว ขอให้มาเรียนรู้กันดูว่า ความลับของความกลัวนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ หนึ่ง ความกลัวเป็นตัวขัดขวางศักยภาพการทำงานของจิตอย่างรุนแรง เป็นบ่อเกิดความวิตกกังวล ซึ่งสามารถทำลายทั้งสุขภาพกายและใจ ถ้าคุณไม่กลัวจะสามารถทำอะไรก็ได้อย่างมากมายมหาศาล สอง ความกลัวจะสัมพันธ์กับระดับการขาดสติ ยิ่งกลัวมาก ยิ่งขาดสติ ยิ่งขาดสติก็ยิ่งกลัว ผู้ที่ฝึกเจริญสติอยู่เสมอ ความกลัวจะลดลงโดยอัตโนมัติ สาม ความกลัวทำให้มองเห็นปัญหายุ่งยากเกินจริง ทั้งที่จริงปัญหานั้นอาจจะไม่ยากเย็นหรือหนักหนาสาหัส เหมือนรู้สึกในขณะที่กลัวก็ได้ สี่ เหตุที่คนเราเกิดความกลัว เพราะไม่เข้าใจเหตุผลและความจริง เช่น กลัวผีในความมืด หากเปิดไฟให้สว่าง มองเห็นว่าไม่มีผีก็ไม่กลัวแล้ว ห้า วิธีเอาชนะความกลัว คือให้มองไปที่สาเหตุ แล้วใช้ความคิดวิเคราะห์ ทำบ่อยๆ จะรู้เหตุรู้ผล แล้วความกลัวก็จะลดน้อยลง หก ความกลัวมีผลต่อบุคลิกภาพและชีวิต เพราะคนขี้กลัวจิตใจจะหวั่นไหวง่าย มักจะเชื่อถือโชคลาง ทำให้ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เจ็ด ความกลัวจัดเป็นความคิดลบ เมื่อกลัวบ่อยๆ จะทำให้จินตนาการเห็นภาพที่เลวร้ายที่สุด และจิตใต้สำนึกจะบันทึกภาพนั้น ไม่แน่ว่าภาพแห่งความรู้สึกที่ชัดเจนนั้น อาจเหนี่ยวนำให้เหตุการณ์ที่กลัวนั้นเกิดขึ้นจริงได้ แปด ความกลัวมีพลังสูงกว่าความโกรธ เพราะจะซึมลึกอยู่นาน บางคนอาจจะกลัวไปตลอดชีวิต แต่ความโกรธจะหายได้ภายในเวลาไม่นานนัก เก้า อย่ากลัวเหตุการณ์ในอนาคต อยู่กับปัจจุบันแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด และพรุ่งนี้จะดูแลตัวของมันเอง ลองจินตนาการดูสิว่า เราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ หากว่าเราปราศจากความกลัวที่มาครอบครองเราเอาไว้